คลิปวันนี้นะคะจะเหมาะกับหลายๆคนเลยค่ะ ที่กำลังมองหาประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่ราคาสบายกระเป๋านะคะ ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็สามารถจับต้องได้นะ พี่กิ๊กก็เลยมาแนะนำในตัวประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะคะ ในแบบ Health Fit DD ของไทยประกันชีวิตเป็นแบบ Deduct นะคะ Deduct ก็คือเราจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการจ่าย ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลก้อนนี้ด้วยนะ ทีนี้เพื่อให้มันมีความถูกต้อง กิ๊กก็เลยไปดูท้ายกรมธรรม์ว่า เอ๊ะ ความหมายของความรับผิดชอบส่วนแรกเนี่ย คือ deductible เนี่ย ในท้ายกรมธรรม์ ไอ้ในตัวเล่มกรมธรรม์ของเราเนี่ย มัน มันให้ความหมายว่าอะไรนะ ก็คือ ความรับผิดส่วนแรก deductible หมายถึงความเสียหายส่วนแรกที่ผู้ประกันต้องพัก ต้องรับภาระตามข้อตกลงของสัญญาประกันภัย นะคะ ก็คือลูกค้าต้องมีส่วนร่วมจ่ายนั่นเอง ซึ่งทำให้เบี้ยประกัน จาก ราคาที่มัน สูง ลดลงมาเป็นราคาที่สบายกระเป๋านะคะ ทีนี้ มาดูต่อ แบบประกันที่เป็นเหมาจ่ายนะคะ ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ New Health Standard แล้วค่ะ ก็คือเป็นมาตรฐาน เหมือนกันเลยหลายๆบริษัท บางบริษัทนะมีอยู่ใน สิบสาม หมวดนี้ หรือบางบริษัทมีมากกว่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับออปชันของแต่ละบริษัทว่าจะดึง ในเรื่องของสัญญาตัวไหนให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์มากที่สุด แต่ว่าทุกๆบริษัทจะต้องมีเกณฑ์เดียวกันคือคุณจะต้องอยู่ใน สิบสาม หมวดนี้นะคะ แบ่งออกมาเป็นผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกนะคะ เรามาดูแต่ว่าในส่วนที่เป็นผู้ป่วยในเนี่ยประกอบไปด้วยหมวดที่ หนึ่งถึงห้า ก็คือมีค่าห้องค่าอาหาร ค่าบริการทางการแพทย์นะคะ ค่ารักษารวมถึงค่าผ่าตัด ซึ่งในหมวดผู้ป่วยในเนี่ย ลูกค้าในฐานะที่ซื้อแบบประกันแบบ Deduct เนี่ยคุณจะต้องมีการร่วมจ่ายด้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายใน สามหมื่น บาทแรก ห้าหมื่น บาทแรก หรือแสนบาทแรก หลังจาก เราจ่ายในในเงินก้อนแรกไปแล้วเนี่ย ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนที่บริษัทประกันรับผิดชอบไป นะคะ ซึ่งไทยประกันชีวิตก็มีวงเงินค่ารักษาในแบบ Health Fit DD เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านถึง สามสิบ ล้านนะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ย จะอยู่ในหมวดที่ไม่ต้องมี Deduct นะคะ หมายความว่า จะรับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกเลยในการที่เข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของผู้ป่วยนอกมันจะมีอะไรบ้างอ่ะพี่กิ๊ก อ๋อ ก็มีเรื่องของการตรวจวินิจฉัยนะคะ เกี่ยวกับก่อนและหลังการพักรักษาตัวนะ มีเรื่องของการ รักษาผู้ป่วย ที่เป็นภาวะโรคไต นะคะ โรคไตเรื้อรังเนี่ยอาจจะต้องมีการฟอกไตนะคะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะ ค่ารักษาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เคมีบำบัดนะคะ ฉายแสงหรือเป็นเรื่องของ วิวัฒนาการทางการแพทย์ที่หมายถึงเป็น target therapy อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแนววินิจฉัยของแพทย์ที่ใช้ในการรักษานะคะ มีในเรื่องของค่าบริการ รถพยาบาลฉุกเฉินนะ ซึ่งคำว่าฉุกเฉินเนี่ยมันหมายถึงว่ามีผลต่อการเสียชีวิตของของลูกค้านะคะ ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็ก ทั้ง หกถึงสิบสาม หมวดเนี่ยเป็นหมวดผู้ป่วยนอกที่ไม่ต้องมี deduct แต่ถ้าเป็น หนึ่งถึงห้า ที่เป็นกรณีผู้ป่วยในต้องต้องมี deduct นะคะ คือเราต้องร่วมจ่ายกับบริษัทประกันด้วย ทีนี้ไทยประกันชีวิตเนี่ยมีแพ็กเกจอยู่ทั้งหมด สี่แผน ก็คือแผนล้านหนึ่ง ห้าล้าน สิบห้าล้าน แล้วก็เหมาจ่าย สามสิบ ล้าน ใน detail ย่อยๆตรงนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของค่าห้องเอ่อผู้ป่วยใน สองพัน นะคะ สามพัน หกพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะตามตารางที่พวกเราเห็นอยู่ที่ที่หน้าจอนะคะ โดยรายละเอียดต่างๆเนี่ย ส่วนแทบจะทั้งหมดเลยนะเป็นจ่ายตามจริงตามวงเงินที่เราซื้อไว้นะคะ ยกเว้นหมวดที่เป็นข้อ สองจุดสี่ ที่เป็นเรื่องของเอ่อค่าเวชภัณฑ์สิ้นเปลืองนะ โดยบริษัทจะรับผิดชอบนะในหมวด หนึ่ง ล้านถึง สิบห้า ล้านเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทสูงสุดที่ เจ็ด วัน นะคะ แต่ถ้าเป็นหมวด สามสิบ ล้านเนี่ยเราจะใช้ การเบิกค่าใช้จ่ายนะจ่ายตามจริงเลยแต่สูงสุด ไม่เกิน เจ็ด วัน นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีเรื่องของการจำกัดในเรื่องของการจ่าย นะ แต่นอกนั้นก็คือเราจ่ายตามจริง ตามที่ในระบุไว้ในกรมธรรม์เลยเดี๋ยวมีตัวอย่างของการเคลม สองก็คือกรณีที่ไม่ต้องพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในคือผู้ป่วยนอกคือจากที่เราดูนะคะหมวด หกถึงสิบสาม นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำการรักษาแล้วก็กลับบ้านโดยไม่ต้องแอดมิด นะตะกี้ได้กล่าวรายละเอียดไปแล้ว ทีนี้ตอนที่กิ๊กย้ำไปเมื่อเมื่อสักก่อนหน้านี้ก็คือ ในหมวดที่เป็นผู้ป่วยนอกเนี่ย เราไม่ต้องมีการจ่าย deduct นะคะ ก็คือการจ่าย deduct เนี่ยจะใช้สำหรับกรณีเป็นผู้ป่วยที่ในเท่านั้น ทีนี้ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเริ่มทำคลิปเนี่ยเรามีความรู้ที่ผิดๆนะคะ ตรงที่ว่าถ้าค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายเนี่ยอยู่ในวงเงินสมมุติว่าสักแสนหนึ่ง นะเรารับผิดชอบแค่สามหมื่นบริษัทจ่ายเจ็ดหมื่น ตอนแรกในการที่บริษัทเปิดขายมาเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเราเราเรายอมรับเลยว่าอ๋อมันเป็นความเข้าใจที่ผิด วันนี้ก็เลยอยากจะอธิบายให้หลายคนทราบว่าเอ๊ะแล้วหลักการเคลม deduct มันเป็นแบบนี้แบบไหนนะมาดูกันว่า ตัวอย่างสมมติว่าถ้าวันนี้เราซื้อเหมาจ่ายสิบห้าล้าน deduct สามหมื่นนะคะ แล้วนอนค่าห้อง ห้าพัน เป็นเวลาเจ็ดวันค่ายากลับบ้านสิบสี่วัน หมดไป หมื่นสองพัน แล้วก็มีค่ารักษา ห้าหมื่น นะคะ ห้าหมื่นสามพัน ทีนี้สิ่งที่ต้องพึงระวังอันดับแรกเลยคือ เราต้อง ดูก่อนว่าข้อที่หนึ่งค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดเนี่ย มันเกิน deduct หรือยังนะเวลา ที่กิ๊กให้คำแนะนำลูกค้าคือดูในในส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาลนะมันเกิน deduct สามหมื่นหรือยังนะกับข้อที่สองคือให้เราใช้หลักการพิจารณาสินไหมเหมือน ไม่มี deduct คือเสมือนว่าลูกค้ารายนี้รับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกเลยทีนี้ถ้าพูดแค่สองข้อนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพก็เลยมีตัวอย่างให้เราเห็นว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรานอนโรงพยาบาลแล้วมีสินไหม นะ ห้าพัน บวกเจ็ดวันก็คือ สามหมื่นห้าพัน นะคะแต่ตะกี้ถ้าเราพอจำตารางได้เนี่ยการซื้อเหมาจ่ายสิบห้าล้านเนี่ยมันจะมีค่าห้องให้เราเนี่ย หกพัน เพราะฉะนั้นสินไหมในเรื่องของค่าห้องเจ็ดวันเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายส่วนต่างละเนาะสองก็คือค่ายากลับบ้านนะคะเบิกได้เจ็ดวัน นะแต่เผอิญว่าค่ายากลับบ้านที่คุณหมอสั่งมาสิบสี่วัน บริษัทก็เลยรับผิดชอบแค่ หกพัน นะค่ารักษา ห้าหมื่นสามพัน ไม่มีปัญหาเลยค่ะก็คือจ่ายจริงเลยค่ะไม่เกินวงเงินที่เราซื้อไว้ทั้งปีสิบห้าล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือถ้าวันนี้ คุณซื้อประกันแบบทั่วๆไปที่รับผิดชอบแต่บาทแรกเนี่ยบริษัทจะจ่ายค่าสินไหมให้เรา เก้าหมื่นสี่พัน อ่ะทีนี้มาดูต่อ เข้าหลักเกณฑ์ข้อหนึ่งข้อสองเลยก็คือที่ค่าที่จ่ายรวมมันเกิน deduct สามหมื่น ไหมพิจารณาสินไหมเสมือนไม่มี deduct นะคะพี่ก็เลยแยก detail ออกมาว่าโอเคนะ ถ้าวันนี้เนี่ย เราไปนอนโรงพยาบาลนะคะ สามหมื่นห้าพัน เราเบิกได้เต็มค่ะ ค่ายากลับบ้านเราเบิกได้ครึ่งหนึ่ง หกพัน แล้วก็ค่ารักษา ห้าหมื่นสามพัน นะคะเบ็ดเสร็จแล้ว เก้าหมื่นสี่พัน deduct คือเราต้องจ่ายทั้งหมด สามหมื่น แล้วก็เคลมประกันอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้จ่ายจ่ายแค่ สามหมื่น ถูกไหมเราต้องจ่ายค่ายาส่วนที่ตะกี้เคลมไม่ได้อีก หกพัน เพราะฉะนั้นจ่ายจริงๆแล้วเราต้องจ่ายทั้งหมด สามหมื่นหกพัน นะคะนั้นเราอาจจะยังไม่เห็นภาพพี่กิ๊กมีอีกตัวอย่างหนึ่งมาดู เหมือนกันเลยค่ะลูกค้ารายนี้ซื้อเหมาจ่ายสิบห้าล้าน deduct สามหมื่น นะอันนี้อันนี้กระเถิบเลเวลความยากขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้ง่ายเกินไปนะก็คือเราไปนอนข้างห้องที่มีค่า เขาคิดค่าใช้จ่ายมาวันละ เก้าพัน นะนอนมาห้าวันก็คือ สี่หมื่นห้าพัน แต่เผอิญว่าตัวเหมาจ่ายสิบห้าล้านเนี่ยมันเบิกได้ค่าห้องวันละ หกพัน คูณห้าก็ สามหมื่น หก ห้า สามสิบ สามหมื่น แสดงว่าค่าห้องเรามีส่วนต่างแล้วนะอ่ะข้อที่สองค่ายากลับบ้านเจ็ดวัน สองหมื่น อันนี้เบิกได้เต็มวงเงินค่ะค่ารักษาเบิกได้เต็มวงเงินค่ะอ่ะทีนี้มันมี accessory เพิ่มเพิ่มเติมมาด้วยวันนี้มีคนมาเฝ้าเราเราต้องมีเตียงยามีอาหารสั่งพิเศษอยู่ที่ ห้าพัน อันนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดของค่ารักษานะคะเราต้องรับผิดชอบเองค่ายาเวชสำอางนะที่มันเกินจาก ตารางของการเบิกค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ต้องรับผิดชอบเองเบ็ดเสร็จแล้วเรานอนโรงพยาบาลเนี่ยเราจ่ายค่ารักษาไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พบว่า ถ้าวันนี้เนี่ยเราเอาไปเคลมประกัน นะคะเราจะได้วงเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง เสมือนว่า เราจะต้องจ่ายตั้งแต่บาทแรก นะเบิกเคลมประกันบริษัทประกันบอกจะจ่ายให้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะแต่เผอิญว่าเราซื้อแบบประกันเป็นแบบ Deduct สามหมื่น เพราะฉะนั้นใน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย สามหมื่น เนี่ยเราต้องรับผิดชอบเองและบริษัทประกันเบิกได้แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น แต่พบว่ามันมีส่วนเกินค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกล่ะ ค่าห้องที่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมนะสองค่าเตียงญาติค่าเวช สำอางที่มันเคลมไม่ได้ตรงนี้ แล้วก็มาบวกกับค่า Deduct สามหมื่น เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือเราไม่ได้จ่ายแค่ สามหมื่น นะเราจ่ายถึง ห้าหมื่นสามพัน นะคะเพราะฉะนั้น หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเหมือนเหมือนกิ๊กในตอนแรกก็คือ เฮ้ยค่าใช้จ่ายแสนหนึ่งหัก สามหมื่น ส่วนที่เหลือบริษัทประกันจ่าย เจ็ดหมื่น ไม่ใช่นะหลักการเคลมมาทำแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างจริงนะคะอันนี้ลูกค้าเนี่ยนอนโรงพยาบาลจริงนะกิ๊กก็เลยเอาทุกตัวเลขทุก อักษรเลยเอามาให้พวกเราเห็นนะพบว่า พอเราไป ทำการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะมันจะแบ่งออกมาเป็นค่าใช้จ่ายจริงในบรรทัดแรกอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลเรียกเก็บนะคะแล้วก็ส่งค่าใช้จ่ายเนี้ยไปที่บริษัทประกัน นะบริษัทประกันก็จะออกมาให้พวกเราเห็นว่าอ๋อ สุขภาพที่ลูกค้าซื้อเป็นแบบมาตรฐานตรงนี้เนี่ยบริษัทเคลมค่าใช้จ่ายออกไปที่เท่าไหร่ นะคะแล้วก็มีส่วนเกินสิทธิ์อยู่ที่เท่าไหร่ นะเบ็ดเสร็จแล้ว นะคะะคิดง่ายๆนะถ้าใครมีเวลาก็เอาเครื่องคิดเลขมากดนะบรรทัดแรกที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงเนี่ย เราเอาเครื่องคิดเลขกดมาพบว่ามีค่าใช้จ่ายจริงอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท โอเคไหมอ่า บริษัทจ่าย ให้เราเนี่ย นะคะตามเกณฑ์ตัวนี้นะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท นะคะแล้วก็ส่วนที่เกินที่เราจะต้องจ่ายนะคะก็คือตัว Deduct ของเรานั่นแหละบวกกับส่วนเกินที่เราไม่สามารถเคลมได้นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะเราจ่ายตอนออกจากโรงพยาบาลอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเรากำลังตัดสินใจเลยว่าที่เราจะประหยัดเบี้ยดีไหม นะอยากให้พวกเราเนี่ยเอาคลิปอันนี้ย้อนกลับไปดูซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เรารู้ว่านี่แล้วมันคุ้มไหมนะคิดดีๆนะว่าถ้าวันนี้ เรายอมซื้อประกันที่รับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกเลยกับวันนี้เราซื้อถูกลงมาหน่อย นะคะแล้วเรามาจ่ายส่วนที่มันเป็น Deduct พบว่าราคามันไม่ได้ต่างกันเยอะเลยท้ายคลิปนี้ ใส่เบี้ยประกัน นะเฉพาะตัว Health Fit ดีๆนะคะยังไม่ได้รวมตัวสัญญาหลักนะเพราะเวลาเราจะซื้อประกันสุขภาพ ของบริษัทประกันเนี่ยเราต้องซื้อตัวสัญญาหลักด้วยอย่างน้อยทุนประกัน ห้าหมื่น นะคะพบว่า เบี้ยประกันแบบที่ เอ่อ ไม่มี Deduct แบบมี Deduct สามหมื่น ห้าหมื่น น่ะ ราคามัน มันไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นที่ทำตัวเบี้ยประกันให้พวกเราเห็นตั้งแต่ เอ่อ ค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่าย หนึ่งล้านนะ ห้าล้านนะคะ สิบห้าล้านและ สามสิบล้าน พบว่ายิ่งถ้าเราดูค่ารักษาพยาบาลขนาด สามสิบ ล้านนะ เราจะได้ค่าห้องครั้งละ หมื่นสองพัน เนี่ย พบว่าถ้าวันนี้คุณซื้อ Deduct หนึ่งแสน เบี้ยเนี่ยไม่ถึงหลักหมื่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรนะคะ ให้ดูก่อนว่าเรามีอะไรอยู่ก่อนแล้ว เรามีสวัสดิการที่ทำงานอยู่ก่อนแล้ว เรามีประกันกลุ่มอยู่ก่อนแล้ว เรามีประกันสุขภาพก่อนแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะซื้อออปชั่นเพิ่มเพื่อเราอยากได้ค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายที่มันเยอะขึ้น เราเอามาซื้อ Deduct แต่ถ้าเราคิดว่า เอ๊ะ ประกันกลุ่มที่ทำงานเราเนี่ยมันเหมือนเป็นประกันติดโต๊ะนะ ไม่ได้ติดตัวเราไปตลอดนะคะ ถ้าเราออกจากที่ทำงานนี้แสดงว่าไอ้ส่วน สามหมื่น ห้าหมื่น หรือแสนบาทแรกเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเอง เอ๊ะ วันนี้เรายอมจ่าย ซื้อตั้งแต่รับผิดชอบเป็น Deduct ศูนย์บาทจะดีกว่าไหม เพราะในอนาคตถ้าวันนี้สุขภาพดีไม่ได้หมายถึงว่าอนาคตเราจะสุขภาพดีนะ อนาคตถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่สามารถซื้อประกันได้ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าใครมีข้อมูลหรือรายละเอียด หรืออยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยนนะคะ แชร์ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายท่านที่กำลังเลือกแบบประกันสุขภาพดีๆสักเล่มหนึ่งที่ราคาสบายกระเป๋า แนะนำให้ซื้อ Health Fit ดีๆ เป็นแบบ Deduct นะคะ ขอบคุณค่ะ